ตุ้มตุ้มตุ้มสวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเที่ยวกันที่มณฑลยูนานนั่นเองนะครับนั่นก็คือช่องแคบเสือกกระโจนนะครับซึ่งได้ พาทุกท่านมาวันนี้ถือว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับนักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรเดี๋ยวเราพาทุกท่านไปเดินชมบรรยากาศนะครับช่องแคบเสือกระโจนซึ่งเป็นช่องแคบที่แคบที่สุด นะครับนั่นคือความกว้างแค่ 25-30 เมตรเท่านั้นเอง ตรงนี้คือบรรยากาศด้านล่างนะครับ ซึ่งเราสามารถ ลงมาด้วยบันไดเลื่อนหรือสามารถเดินบันไดปกติก็ได้ แต่ถ้าใช้บันไดเลื่อนเราจะมีค่าใช้จ่ายโอ้โห ดูบรรยากาศนะครับ โอ้โหน้ำสวยมากๆเลย ไหลเชี่ยวแรง และในจุดนี้คือจุดที่ แขวนนะครับป้ายขอพรต่างๆ จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมในจุดนี้ สามารถเขียนคำอธิษฐานคำขอพรต่างๆได้เลย โอ้โห บรรยากาศ และก็ผู้คนที่เข้ามาเที่ยวในช่องแคบเสือกระโจน บอกเลยว่าเยอะมากๆ บรรยากาศดีถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอน ถ้าท่านไหนสนใจที่จะเดินทางมานะครับ แนะนำเลยบอกว่าที่นี่คือ feel ดีเวอร์ บรรยากาศแบบนี้อยากให้เพื่อนๆมาถ่ายรูปกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ